สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Jed Channel กันอีกแล้วนะคะ ตื่นเต้นมาก ไม่ได้อัดวิดีโอมาหลายวันแล้วนะคะทุกคน เนื่องจากว่า ไมค์ฉันใช้ไม่ได้นะคะ เลยก็เลยต้องไปหาซื้อไมค์ใหม่มา โอเค กลับมาพบกับลาน่าของเรากันอีกแล้วนะคะ นี่นะทุกคน วันนี้ก็คือมีซ้อมแบบซ้อมดับเพลิงด้วยนะคะ นี่ มีซ้อมด้วยอะ
Whippasu Palinga.
แล้วอันนี้ก็คือลาน่าของเราก็คือลงมาเล่นคอมข้างล่างนะคะ
Ah, what?
ระหว่างที่เขาซ้อมดับเพลิงกัน
Oh, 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 oh. Yes.
โอเค ก็ได้เวลาพักเบรกนะคะ พักเบรก พักกลางวันนั่นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายก็คือมีเรียนต่อเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะกินข้าวเที่ยงกันเลยนะคะ
Stephen A. <laughs> Rinshoop. Oh.
โอเค ก็เดี๋ยวเข้าเรียนตอนบ่ายนะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้เวลาเลิกเรียนแล้วนะคะ แล้วก็ตึ้ง เลิกเรียนพอดีเลย นี่นะคะ เรียนจบแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเราสามารถที่จะกลับบ้านได้เลยเนาะ วันนี้มีกิจกรรมอะไรไหมอ่ะ ไม่มีนะคะ สนามโล่งโจ้ง ไม่มีร้านชานมไข่มุกดีกว่านะคะ นี่ ว้าว แว่นนี่คือสะดุดตามาก มาดูเสื้อผ้าดีกว่า Create นะคะ Fashion Look อ้าว มีคนเลือกตัดหน้า เฮ้ยแต่ทำเลตรงนี้สวยดีนะ ดูดิ น้ำพงน้ำพุ มีแบบที่นั่งคาเฟ่ ดูแบบร่มรื่นดีนะคะ อันนี้คืออะไรอะ บ่อปลา แต่ตกไม่ได้ แรงมาก
Renew. Plus.
โอเค สีนี้คือกินขาดมาก สีนี้คือแบบ โอ้โห สดไปไหม แต่งตัวไหนของฉันเนี่ย อันนี้หรอ สีนี้เลยแซ่บๆ โอเค ก็ได้ลุคนี้มาแล้วนะคะ ไม่มีความเข้ากันใดๆนะคะ แต่ก็เดี๋ยวลองดู อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองใส่ก่อนดีกว่า
Bud Wafatun Rashi. Tala Poergaba.
Way bow.
Saba, Nish, Sabo. Organ Orgoth Wash,
เฮ้ย
Azric, Spa.
สีสดไม่ไหว เฮ้ย ฉันชอบนะ ดูสิ สีสดมาก สดแบบสด <laughs> แล้วก็กดอันนี้เนาะ แล้วก็เซลล์นะคะ ถ่ายรูปแชะหนึ่งนะคะ แล้วก็ ขายนะคะ เราซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนาะ เราจะขายในราคา สามร้อยห้าสิบ ขายแพงมาก
Vips Wabatabe,
โอเค
Thar Penic, Trepide, Bon.
ซื้ออีกสักชุดดีกว่ามา มา create ดีกว่า ชอบอะ create เสื้อผ้า คนที่ชอบแต่งตัวน่าจะชอบภาคนี้เนาะ เพราะว่าแบบสามารถแบบ mix and match ได้อะไรเงี้ย ไหนดูซิ มีหมวกอันไหนน่ารักน่ารักอีกบ้าง อันนี้หมวกสีนี้ก็น่ารักนะ มันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าไงอะเนี่ย เป็นแบบดอกไม้ มีความแบบม่วงๆใดๆ โอเค ไหนดูเสื้อผ้าสิ ทุกคนว่าลุคนี้ดูเป็นไง เดี๋ยวนะ
Bokara Musti.
เรามาลองใส่ดีกว่านะคะ โอเค เดี๋ยวดูสิ สวยไหมยังไง นี่น่ารักนะ น่ารักดีออก คนคิดว่าไง อีกสักชุดไหม วันนี้เราจะแบบ เป็นวิดีโอพาทุกคนมาแต่งตัวรวนๆนะคะ แต่งตัวอีกสักรอบดีกว่า แพ็คนี้นะคะ แพ็คนี้คือแบบมอดน่ารักมากจริง ดูซิมีอะไรสวยๆน่ารักน่ารักอีกบ้างนะคะ พามาแต่งเนื้อแต่งตัวเนาะ อันนี้ดีไหม หรืออันนี้ดี ทุกคนว่าน่ารักปะ มันแบบดูน่ารักไหม โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราจะขายนะคะ นี่ขายเอาท์ฟิตเนาะที่เราได้ออกแบบเนาะ
Ched. Uh, Chimopojo.
แชะ นะฮะถ่ายสักหนึ่งแชะ ซื้อมาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทเนาะเราจะขายสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
Oh.
Appenel Funeda Songso.